ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นสีสันนะฮะที่คนไปสังเกตเกี่ยวกับการเดินทางกลับเที่ยวนี้ของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี นั่นก็คือนาฬิกาที่คุณทักษิณใส่นะปรากฏว่าในช่วงที่เดินทางแล้วก็ปรากฏตัวออกมาท่ามกลางมวลชนและก็สื่อมวลชนที่ไปรอที่สนามบินดอนเมือง ปรากฏว่ามีคนไปเห็นนะฮะว่าก่อนที่คุณทักษิณจะเดินทางถึงไทย ภาพคุณทักษิณที่อยู่บนเครื่องบินส่วนตัว แล้วก็เห็นนาฬิกา มันปรากฏว่าเป็นคนละเรือนกับที่เดินทางมาถึงไทย คือพอมาถึงและช่วงโบกไม้โบกมือคนสังเกตตอนที่อยู่บนเครื่องเนี่ยเป็นอีกเรือนหนึ่ง หลายคนจับตาเอาบนเครื่องก่อนนะครับในช่วงที่คุณทักษิณนั่งอยู่บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ยนะฮะใส่นาฬิการุ่นหนึ่งเขาบอกว่าเป็นนาฬิกา PatekPhilippe รุ่น Grandmaster Chime นะฮะ 6300G มูลค่าเขาบอกว่าน่าจะเป็นหลักร้อยล้านบาท แต่พอมาเหยียบแผ่นดินไทย คุณทักษิณเปลี่ยนนาฬิกา เป็น Omega Watch เป็นรุ่น Mission to Mars ราคาเรือนละ 9,000 กว่าบาทราคามันต่างกันเยอะ